สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวศรีไงพี่น้อง โอ้ พี่น้อง มื้อนี้เมนูทีเด็ดเลย ต้มเปรตปลาไหล นี่ โอ้ ปลาไหลตัวใหญ่ๆ ซดน้ำนิดหน่อยก่อน ป๊าดโถพี่น้อง แซ่บอีหลี บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง กะฝากหน่อยเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามกำลังใจบ่าวศรีนะครับ กะขอบคุณ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องที่คอยเติมแรงใจบ่าวศรีตลอดมา มา บ่มีหยังมาฝากมาต้อนดอก มีแต่แนวกินแซ่บๆ มากินนำกัน มาเด้อพี่น้อง หาข้าวหาปลามากินนำกัน นี่ โอ้ เอา นี่ โอ้ ขาด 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 เอา โอ้ แซ่บแฮงพี่น้อง มันๆ ดี ใส่ เอา ปลาทู บ่ได้กินโดนพี่น้อง แซ่บเลย คักคักคัก นี่คือสุดยอดของปลาแม่นเอี่ยนพี่น้อง สุดยอดเนื้อ สุดยอดเนื้อแม่นหมา สุดยอดปลาแม่นเอี่ยน บ้านบ่าวศรีพาเอิ้น ใส่มันพี่น้อง ขมอำลำ เปื่อยดีพี่น้อง แต่ละคนมัก บางคนก็บ่มัก นี่ ต้มเบิดโตเลย อ๋อ โต ซดน้ำไปนำ บ่าวศรีไปซื้อมากิโลละ 200 พี่น้อง ซื้อบ่แม่นว่าซื้อนำข้างทางเด้พี่น้อง ซื้อนำบ้าน ที่เขาเจ้าใส่ไว้ บ้านบ่าวศรีก็ดีจูพี่น้อง เอาไปใส่ไว้ ถ้าแบบซื้อนำข้างทาง บ่าวศรีบ่กล้ากินพี่น้อง เอี่ยนเลี้ยง ถ้าเอี่ยนนาบ่าวศรีกินอยู่ นี่ ต้มกะสินัวๆ ส้มๆ จักหน่อย ฝีมือพ่อพี่น้อง พ่อบ่าวศรีต้มให้กิน คัก โอ้ ซดน้ำบาดใด หอมผักพี่น้อง ใส่ผักหลายๆ มันหอม โอ้ นี่ โอ้ย คัก ลอกหนังมันจักหน่อยกัน บ่ต้องเว้าหลายเด้พี่น้อง เมนูนี้ เคยอยากมาโดนแล้วพี่น้อง บ่ได้กินหลายปีแล้ว ต้มเปรตปลาไหล ปกติกินแต่ผัด ถ้าบ้านยังได้กิน พ่อเฮ็ดให้กินจั่งแซ่บ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้แฮ่งแซ่บ อันนี้ยังโตปานกลางๆ ดูเด้อ มันโตเท่าๆ อยู่ พอตัวใหญ่นี่แฮ่งแซ่บ ต้มออกผุ เนื้อมันแตกออกพี่น้อง มันผุออก โอ้ มึงเลือดเครื่อง เน้นเครื่อง เครื่องเน้นๆ บ่าวศรีมักไส้มันเด้พี่น้อง เอานี่ หม่องท้องมัน ไส้มัน เดี๋ยวเจ้ากัน เอา นี่ ขมอำๆ กินฮ้อนๆ เด้อพี่น้อง กินบ่กินบ่ฮ้อนๆ บ่แซ่บ คักคือเก่า นี่ เอา ปกติมันต้องมีแจ่ว แจ่วพริกผง อันนี้บ่าวศรีบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง เอาแบบเรียวๆ นี่แหละ ก้างมันใหญ่หน่อย อย่าเป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวนี่คาคอ โอ้ ต้มน้ำมันยังแซ่บคือเก่า โอ้ ท้องมัน โอ้ นี่ เนื้อมันผุออกพี่น้อง มันเปื่อย หัวมันบ่กินนะพี่น้อง ขออนุญาตเอาถิ่ม บ่าวศรีบ่กล้ากินหัวมัน เนี่ย ไส้เน้นๆ ป๊าดพี่น้อง คักอีหลี แซ่บ แซ่บแฮง บ่ได้กินโดน ต้องต้มแซ่บพร้อมล่ะ ก็มื้อนี้คือสิกินอิ่มแล้วเด้อพี่น้อง คนใดที่เบิ่งคลิปบ่าวศรีจนจบ บ่ทันได้กดไลค์กดซับสไครบ์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์กดติดตามกำลังใจบ่าวศรีนำ มื้อนี้บ่าวศรีคงสิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ